ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์ของการนำเอา character SUPERMAN มาบิดเล่าเปลี่ยนเป็น character ที่มันมีความแตกต่างกันออกไป แล้วก็นำมาทำเป็นหนังเป็นซีรีส์เนี่ยแม่งมีเต็มไปหมดเลยทุกคนถูกไหม ไม่ว่าจะเป็น Homelander ใน The Boys Omni-Man ในInvincible หรือว่าหนังเรื่อง Brightburn นะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผม สมัยก่อนนะครับผมเป็นคนที่ไม่ได้ชื่นชอบหรือว่าหลงไหลในตัวของ SUPERMAN อะไรมาก คือซูเปอร์ฮีโร่ที่ผมชื่นชอบแล้วก็รักตลอดกาลอ่ะมันก็เป็นพวกสไปเดอร์แมนหรือไม่ก็แบทแมนมากกว่า เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วครับหนึ่งในปัญหาที่ผมมีกับตัว SUPERMAN ที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวละครมันเก่งเกินไป ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถที่จะ relate กับตัว SUPERMAN ได้ คือแต่ไอ้เหี้ยความจริงเหตุผลตรงนี้มันก็ดูขัดแย้งกันหน่อยๆนะ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้รวยแบบแบทแมนอะนึกออกไหม
What are your superpowers again?
I'm rich.
เรื่องของเรื่องคือเมื่อผมเติบโตขึ้นผ่านประสบการณ์ชีวิตต่างๆ นานาเจอช่วงเวลาที่ตัวเองนั้นได้ดำดิ่งลงสู่ด้านมืดของจิตใจจนสุดท้ายก็สามารถปีนขึ้นมาได้หรืออะไรพวกนี้ครับ สิ่งที่ผมตระหนักได้ตามมานั่นก็คือการมีชีวิตอยู่บนความหวังอ่ะมันดีกว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเงามืดของความสิ้นหวังและความเกลียดชังเป็นร้อยๆเท่านะครับผมไหนจะบวกกับการที่ผมได้ไปเรียนทางด้านของภาพยนตร์ได้รับทักษะทางด้านของการเป็นคนวิเคราะห์ตีความตัวละครหรืออะไรพวกนี้ได้ ผมก็พบว่าตัวละคร SUPERMAN เนี่ยมันดีจริงๆนะ ในแง่ของตัวละครนะผมการเดินทางรายละเอียดเชิงลึกต่างๆ นานาเนี่ยผมไม่รู้หรอกนึกออกไหมเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ตาม comic อะไรเลย ผมไม่รู้ว่า ตัวพี่ซุปแกมีนิสัยแปลกๆนิสัยแย่ๆอะไรหรืออะไรพวกนี้ ผมไม่รู้เลยนะครับผมไม่มีความรู้ทางด้านของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในโลกของ comic เลย สำหรับผมความรู้อะไรพวกนั้นแม่งคือเป็นศูนย์ ความจริงไม่ได้ศูนย์หรอกเพราะว่าผมรู้จักคริปโตไนท์สีชมพูนะ ฮ่าฮ่า
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
คลิปในวันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคนใครที่หลงเข้ามาก็เสียใจด้วยนะครับผมเพราะว่าคุณอาจจะเสียเวลาชีวิตไปเกือบ10 นาทีนะครับผมคิดดูให้ดีแล้วกันนะว่าทุกคนจะดูต่อไหมสิ่งที่ผมอยากจะทำในคลิปนี้ก็คือการมาพูดถึงนัยยะ message ที่มันซ่อนอยู่ในตัวของ SUPERMAN ครับว่าทำไมเมื่อเติบโตขึ้นเนี่ย เมื่อเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ผมถึงตระหนักรู้ได้ว่าตัว SUPERMAN เนี่ยแม่งเป็นตัวละครที่เท่ที่สุดละ เท่ยิ่งกว่าโฮมแลนเดอร์เท่ยิ่งกว่าตัวออมนิแมนหรืออะไรพวกนั้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีเทรนด์ของการที่ชาวอินเทอร์เน็ตหลายต่อหลายคนเนี่ยออกมาพูดคุยกันสนุกสนานว่าแบบถ้าสมมุติเขามีความสามารถมีพลังแบบ SUPERMAN อ่ะเขาจะกลายเป็นโฮมแลนเดอร์หรืออะไรพวกนี้ ผมเอาตรงนะผมเป็นคนไม่เข้าใจเทรนด์ตรงนี้มากๆเลยเว้ยว่าทำไมการเป็นคนเหี้ยมันถึงเป็นเรื่องที่ดูเท่อะมึงนึกออกปะทำไมมันถึงถูก normalize โดยคนทั้งโลกวะกูไม่เข้าใจมากๆกูงงที่สุดเลยมันกลายเป็นเรื่องเท่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอ้เหี้ยการเป็นคนเหี้ยเนี่ย แล้วถ้าใครได้ดูซีรีส์ The Boys อ่ะมึงก็จะเห็นการกระทำของตัว Homelander เลยว่ามันน่าขยะแขยงขนาดไหนคือคนเขียนเขาก็ต้องการให้คนดูเกลียดตัวละครตัวเนี้ยนึกออกปะมันเห็นได้ชัดมากเว้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยคนกลับไป สรรเสริญคนกลับอยากเป็นสิ่งนั้นกูงงมากไอ้เหี้ย สิ่งที่แม่งโคตรน่าแบบน่าทึ่งสำหรับไอ้ villain trend อันเนี้ยก็คือแม่งถูกหยุดโดยคนอีกกลุ่มหนึ่งเว้ยที่ออกมาพูดว่าแบบไอ้เหี้ยมึงไม่ควรเป็นคนแบบ Homelander นะเว้ยมึงควรเป็นคนแบบ SUPERMAN สำหรับผมแม่งเหมือนแบบไอ้เหี้ยเหมือน SUPERMAN แม่งบินออกมาจาก หนังสือการ์ตูนอะแล้วออกมาอยู่ในชีวิตจริงของพวกเราโดยแปลงร่างกลายเป็นเหมือนแนวคิดหลักชีวิตปรัชญาหรืออะไรพวกนี้แล้วก็ไปสู้กับแนวคิดอีกรูปแบบหนึ่งในแบบของ Homelander ด้วยปะแม่งเป็นที่อะไรที่แม่งเท่สุดเลยสำหรับผมผมมองว่าโลกของพวกเราในยุคปัจจุบันนะครับผมอินเทอร์เน็ตมันเหมือนเป็นมันกลายเป็นเครื่องมือที่มีบทบาทสำคัญมากๆในชีวิตของพวกเราทุกคนถูกไหม พื้นที่ในโลกโซเชียลมีเดียมันกลายเป็นเหมือนกับสนามเด็กเล่นที่ทำให้ผู้คนมากมายสามารถกระโดดลงไปเล่นแล้วก็มีความสุขได้ แล้วก็แน่นอนครับทุกคนในทุกสนามเด็กเล่นแม่งมักจะมีบูลลี่อยู่ ไซเบอร์บูลลี่เนี่ยคือหนึ่งในปัญหา ใหญ่ๆของโลกตอนนี้เลยนะที่มันยังไม่มีมาตรการในการรับมือด้วยซ้ำอ่ะผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นดาราศิลปินอ่ะต่างถูกบูลลี่ล้อเลียนสิ่งต่างๆอย่างไร้ขอบเขตมากๆเลยเว้ยจนเหยื่อหลายต่อหลายคนนะต้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเช่นกรณีของตัวซอลลี่อดีตสมาชิกวง FX นะครับผมเธอฆ่าตัวตายจากการถูกบูลลี่ทางโลกอินเทอร์เน็ตถ้าใครตาม K-POP จะ รู้ดีนะข่าวนี้ โดยโดนบูลลี่โดย คนบนโลกออนไลน์จากทางฝั่งประเทศเกาหลีนะครับผมอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นสถานที่ที่แบบไอ้ที่ด้านไหนที่มันดีด้านไหนที่มันสว่างสดใสมันก็จะแบบน่าอยู่น่าชื่นชมไปเลยเว้ยแต่ในขณะเดียวกันด้านไหนที่มันชั่วช้าต่ำตมแม่งก็จะกลายเป็นสถานที่ที่แบบเต็มไปด้วยความเกลียดชังแล้วก็ความโหดร้ายไปเลยผมมองว่ามนุษย์คนธรรมดาแบบพวกเราอะ ที่ไม่ได้เลวมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้นคนแบบพวกเราแม่งเหนื่อยเว้ย มันเหนื่อยมากนึกออกปะ ไหนจะมีเรื่องของการโวกอีกการเรียกร้องความเท่าเทียมกันในสังคมหรืออะไรพวกนี้ซึ่งไอการเรียกร้องความเท่าเทียมหรืออะไรพวกนี้ ผมเห็นด้วยนะมันเป็นสิ่งที่ควรทำไว้แต่คนบางคนน่ะเขากลับผลักไอการรณรงค์นั้นน่ะไปไกลจนไปอยู่ในระดับของการเหยียดเพศนึกออกไหมเหยียดผิวเหยียดชนชั้นหรืออะไรพวกนี้เหยียดเพศชายหรืออะไรพวกนี้ในทุกวันนี้มันมีคนดำหลายคนมากนะเว้ยที่ยึดติดกับเรื่องราวของการถูกกดขี่ของคนดำในอดีตอะ มากเกินไปจนเปลี่ยนความรู้เหล่านั้นให้กลายเป็นความเกลียดชัง ความแบบ racist อะนึกออกปะ การเกลียดผู้ชายเกลียดผู้หญิงที่เป็นผิวขาวทุกคนหรืออะไรพวกนี้คนบางกลุ่มแม่งมีการเหยียดเพศเหยียดศาสนาเหยียดเพศที่3เหยียดผู้ชายผู้ชายเหยียดเกย์เกย์เหยียดทอมทอมเหยียดผู้หญิงคนยิวเหยียดคนผิวดำคนผิวดำเหยียดคนเอเชียคนเอเชียที่ไร้ศาสนาเหยียดคนที่มีศาสนาไอ้เหี้ยสำหรับผม racism ในยุคสมัยปัจจุบันของพวกเราเนี่ยเผลอๆแม่งแย่ยิ่งกว่าในสมัยก่อนอีกนะเพราะมันมีหลายรูปแบบมากถูกไหมครับไหนจะมีเรื่องของการแบบ propaganda จากพวกค่ายหนังค่ายเพลงค่ายมวยคุยแล้วก็ไม่รู้เต็มหมดเลยที่แบบมาพูดกรอกหูคุณว่าแบบเฮ้ยแม่งเป็นผู้ชายมันไม่ดีนะเว้ยมึงมาเป็นเกย์สิหรือแบบมึงเป็นผู้หญิงที่อยากที่จะแต่งงานอ่ะมันไม่ดีนะเว้ยอยากแต่งงานมีลูกมีความรักอ่ะมันไม่ดีมึงมาเป็น girl boss เถอะมาสวยๆเลิศๆเถอะมึงนึกออกปะไอสัตว์ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดที่เพิ่งเจ๊งไปก็คือตัว Snow White อ่ะ นึกออกไหมทุกคนทุกคนอย่าลืมนะว่า มันยังมีเรื่องของแบบการเมืองระหว่างประเทศเรื่องการค้าขายเรื่องทุนจีนเทาทุนจีนดำทุนจีนแดงเหี้ยไม่รู้เต็มหมดเลย แล้วมีเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกมีพวก scam อีกพวกค้ามนุษย์หรือแม้กระทั่งสงครามกลางเมืองหรืออะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเหี้ยมันเต็มไปหมดเลยไอ้สัตว์มันแบบ ไอ้เหี้ย คือถ้ามึงเป็นคนที่ทำงานแล้วต้องเสพข่าวอะไรพวกนี้ทุกวันอ่ะกูบอกเลยนะมึงต้องจ้างจิตแพทย์ส่วนตัวแล้วนะคือ จิตใจมึงแตกสลายมั่วซั่วไปหมดเลยอ่ะบอกเลย มันแบบมันมั่วมากอ่ะนึกออกปะคำถามคือเราคนตัวเล็กๆแบบพวกเราเราสามารถทำอะไรได้เปล่าวะที่จะควบคุมไอ้โลกที่มันวุ่นวายแบบนี้แล้วก็สั่งสอนลูกของเราสั่งสอน young generation นะให้เขาสามารถเติบโตมาแข็งแกร่งในโลกที่มันเต็มไปด้วย cyberbully ได้แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสอนให้เขาต้องอ่อนโยนแล้วก็ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ทุกคนว่าไม่ว่าจะเพศไหนชาติอะไรผิวสีอะไร เราจะทำอะไร เราจะต้องให้เกียรติเขา เราจะทำยังไงวะที่เราจะสอนคนเหล่านี้เราจะทำยังไงที่จะสร้างโลกที่มันงดงามแล้วก็สวยงามจริงๆให้แก่ลูกๆของพวกเราให้แก่ young generation ได้คำตอบที่ทุกคนคาดหวังของพวกเรานั่นก็คือ SUPERMAN ครับการมาถึงของ SUPERMAN เนี่ยมันจะทำให้เด็กรุ่นใหม่มีต้นแบบที่ดีในการใช้ชีวิต ในการที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเพราะว่า SUPERMAN มันเป็นมากกว่าแค่ตัวละครจากหนังสือ comic เว้ย สัญลักษณ์ที่ตัวของ SUPERMAN มันแบกเอาไว้ครับผมมันคือความหวังมันคือการเป็นคนดีมันคือการเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่พร้อมที่จะทำความดีถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ท้าทาย เมื่อเราเติบโตขึ้นเข้าใจในชีวิตมากขึ้นเข้าใจในความเป็นมนุษย์ได้อย่างแท้จริงครับเราจะรู้ซึ้งถึงสิ่งที่พวกเราสมควรที่จะเป็นนั่นคือการเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ให้เกียรติมนุษย์ทุกคนไม่ว่าคนคนนั้นจะทำอาชีพอะไรเพศไหนจบชั้นที่อะไรอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เติบโตแล้วเข้าใจจริงๆอ่ะเข้าใจชีวิตจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่าไอ้ฐานะทางสังคมการศึกษาเงินเดือนที่ได้ที่อะไรพวกนั้นอ่ะมันไม่ได้ทำให้พวกเราพวกเขาดีกว่าคนอื่นเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ยังคงเป็นมนุษย์ ตัวตนของพวกเราทุกคนมันถูกกำหนดด้วยการกระทำแล้วก็ทัศนคติต่อสิ่งต่างๆมากกว่าแค่เรื่องของเงินเดือนหรืออะไรพวกนั้น เรื่องของภายนอกเรื่องของแบบ รูปธรรมถูกไหมครับเมื่อเราเติบโตขึ้นแล้วก็เข้าใจในชีวิตมากขึ้นอ่ะเราจะรู้ดีว่าการมีชีวิตบนความหวังการยิ้มแย้มให้กับเช้าวันใหม่การมีความสุขกับอะไรง่ายๆอ่ะสิ่งเหล่านี้แหละที่มันทำได้ยากนะเว้ยไอ้สิ่งเหล่านี้แต่มันก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่จะทำมากกว่าการใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังแล้วก็เกลียดชังทุกอย่างรอบกาย SUPERMAN คือตัวแทนของทัศนคติแบบนั้นเว้ย เป็นตัวแทนของความเชื่อเหล่านั้นเขาคือตัวอย่างขั้นสูงที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถดีได้อะนึกออกปะมัน SUPERMAN ไม่มีความจำเป็นจะต้องเป็น SUPERMAN นะครับทุกคนแต่เหตุผลที่ เขาเลือกที่จะเป็น SUPERMAN เพราะเขาอยากที่จะช่วยเหลือคน พวกเราทุกคนอาจจะไม่จำเป็นต้องดีให้ได้เหมือนกับ SUPERMAN แบบ 100% ก็ได้แต่ทำให้ดีมากที่สุดเท่าที่ความสามารถของพวกเราจะทำได้เพราะการปลูกดอกไม้แค่ดอก2ดอกในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ครับผมมันก็ยังดีกว่าการไปนั่งทำลายไปเด็ดดอกไม้จากกระถางเล็กๆของคนข้างบ้านสิ่งที่ผมคาดหวังคือการมาถึงของ SUPERMAN ของเจมส์กันในครั้งนี้มันจะกลายเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับเด็กทั่วโลกหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่หลงทางทุกคน ให้หันกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นครับเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ซูเปอร์มากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วความหวังความดีความอ่อนโยนคือสิ่งที่พวกเราทุกคนควรที่จะยกย่องและโอบกอดมันไว้ถึงแม้ว่าโลกนี้มันจะโหดร้ายมากแค่ไหนก็ตามแต่ จงโอบกอดชีวิตและโลกนี้ด้วยความรักและก็ความอ่อนโยนดั่งที่ SUPERMAN ใช้ผ้าคลุมของเขาโอบกอดเด็กน้อยไร้เดียงสาที่กำลังสั่นกลัวและก็ไร้ทางสู้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
In the same situation and consider the consequences.
People were going to die!